ข้อสอบเชิงวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีข้อที่ สิบสาม นะครับ เอส ดี จี ที่ถูกบูรณาการในยุทธศาสตร์ชาติ เชื่อมโยงกับการศึกษาแนวใดนะครับมาดูchoice เลือกนะครับกอไก่ Education for Sustainable Development ขอไข่ Education for Business Development คอควาย Education for Competition นะครับ Competition นะครับ งองู Education for Traditional Society นะครับ Traditional นะครับ Society นะครับในข้อที่งองูนำมาดูเฉลยนะครับ เอส ดี จี นะครับ เราทราบอยู่แล้วเป็นเรื่องของเออสหประชาชาตินะครับ เรื่องของการศึกษานะครับที่เราจะบูรณาการกันแนวใดนะครับ ข้อคำตอบที่ถูกต้องก็คือเรื่องของเอ่อ เอส ดี จี นะครับก็คือเอ่อ Sustainable นะครับ Development Education อ่า Education for Sustainable Development นะครับซึ่งเป็นการศึกษาที่เน้นการสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเป็นการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ด้านการเติบโตบนคุณภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับในส่วนข้อที่สองเนี่ย Business Development นะครับก็เป็นการศึกษาในเชิงธุรกิจนะครับการพัฒนาด้านธุรกิจนะครับการศึกษาเพื่อพัฒนาธุรกิจ Business อ่า Education for Competition นะครับก็คือการแข่งขันนะครับตัวนี้เป็นการแข่งขันนะครับท่านก็ต้องอาดูคำแปลของแต่ละตัวนะครับ ถ้าเผื่อข้อคำถามก็อาจจะอ่าปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับอ่าสำหรับ Education for Traditional Society นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันอ่าซึ่งเป็นไม่ใช่การแข่งขันนะครับขออภัยเป็นสังคมแบบดั้งเดิมนะครับ Society นะครับ สังคมที่แบบดั้งเดิมนะครับ เพราะนั้นอ่าก็จะไม่เป็นไม่เป็นการพัฒนานะครับ ตอนนี้ก็จะไม่เป็นการพัฒนา ส่วนการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ก็คือเรารู้ว่า เอส ดี จี คือการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือเอ่อ sustainable นะครับ